ได้ตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนเนี่ยเป็นตัวการันตีเลย นะยังไงก็ได้ครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมีโอกาสได้ล่าบอสแล้วเว้ยทุกคน แต่ว่า damage ของผมเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้เลยนะครับด้วยพลังที่ผมมีนะตอนนี้เนี่ยคือมันน้อยกว่าคนอื่นมากๆนะครับผมก็เลยไปรวบรวมนะครับที่เราจะทำยังไงนะครับให้พลังของตัวละครเราเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับมันมากขึ้นไปรวบรวมมาได้ทั้งหมด 10 วิธีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนถ้ากดแล้วนะครับไปรับชมกันได้เลย วิธีแรกนะครับที่ผมหามาได้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการตีบวกธรรมดาเลยครับง่ายๆเลย ก็คือเข้าไปที่กระเป๋านะแล้วก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะบวกชิ้นไหนอย่างสมมุติว่าผมอยากจะบวกชิ้นนี้นะครับผมก็เข้าไปตีบวกนะแล้วก็เลือกนะครับที่จะตีบวก ซึ่งการตีบวกเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรานะครับจะตีบวกไปแค่ชิ้นเดียวโดดๆนะเรานะครับจะต้องตีบวกไปพร้อมๆกันเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้รับสถานะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเราบวกครบทุกชิ้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่า status พิเศษด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับซึ่งพอเราอัพไปที่เลเวลถัดไปเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ status ที่มันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะครับการบวกเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปบวกชิ้นเดียวให้มันแบบโหดๆนะแต่ว่าให้บวกกระจายกระจายกันนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะบวก 8 8 8 8 8 8 8 มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาขึ้นอันนี้เป็นบวก 9 ทีนี้ผมก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นบวก 9 อันนี้ก็บวก9นะครับไล่ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะซึ่ง status ตีบวกตรงนี้เราก็จะได้รับด้วยเช่นกันนะครับเวลาเราบวกขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะตรงนี้เราก็จะได้เหมือนกันเมื่อเราบวกอุปกรณ์ครบแล้วนะครับเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วทีนี้นะครับให้เรานะครับมาดูตรงนี้ล้างนะครับล้างเนี่ยหรือว่าการที่เราจะได้ status แบบสุ่มนะครับเราสามารถรีหา status ที่เราต้องการได้นะครับซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นนะอย่างเช่นแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้คือผมไม่ต้องการที่จะเอาพลังโจมตีหรือว่ามองข้ามบล็อกหรือต้องการให้มันมี op ที่มากกว่านี้เนี่ยผมก็กดล้างนะครับพอเรากดล้างเนี่ยมันจะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะซึ่งการที่เราจะล้างได้เนี่ยเราจะต้องมี หินจารึกส้มด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปหาตัวหินส้มได้เลยซึ่งผมก็ได้หามาประมาณหนึ่งแล้วผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันสามารถล้างแล้วมันจะได้ op แบบนี้นะครับซึ่ง op เนี่ยถ้าเราไม่พอใจนะครับเราสามารถกดล้างได้อีกนะครับพอเราล้างแล้วนะครับ status ต่างๆเนี่ยมันก็จะสุ่มออกมาใหม่ซึ่งเราก็สามารถล้างได้อีกนะครับถ้าเราไม่พอใจผมพอใจใน option นี้แหละผมก็กดแทนที่เข้าไปนะครับมันก็จะเด้งมาอยู่ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราเนี่ยให้มันโหดขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับทุกชิ้นสามารถทำได้หมดเลยนะทุกคนวิธีที่3นะครับให้เราเนี่ยเข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับจากนั้นเนี่ยไปที่พลังภายในนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าคนไหนยังไม่ได้ใส่เนี่ยก็ไปใส่ได้นะผมก็ได้ทำคลิปแนะนำในส่วนของพลังภายในไปบ้างแล้วนะครับลองไปเปิดดูได้นะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะทุกคนสามารถไปกดได้นะคือตรงนี้ผมก็ทำมาในบางส่วนแล้วแหละซึ่งสมุดเนี่ยที่เราจะเอามาใส่เนี่ยผมยังหาได้ไม่มากพอนะก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันโหดขึ้นนะครับต่อไปนะครับมันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเข้ามาจากวิชาขั้นสูงนะครับ เราจะสามารถอัพ status ที่เป็น root แบบนี้ได้นะ เราก็เลือกเลยครับ เราอยากได้อะไรนะครับ ในส่วนของนี้จะเพิ่มความอดทน ทักษะกาย เลเวล cri หรือว่าอะไรพวกนี้เราสามารถอัพได้นะครับ อย่างสมมติว่าผมอยากจะเอาอันนี้ใช่ไหมผมก็กดอัพไปนี่เราก็ได้พลังเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้น ต่อมาก็จะเป็นรอยเท้าจิงหงนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีขวดสีม่วงและสีส้มตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้จากตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นจาก status ที่เขาให้มานะ วิธีต่อไปนะครับก็คือนี่เลยวงแหวนวิญญาณนะ วงแหวนวิญญาณเนี่ยจะทำให้เรานะครับเก่งขึ้นได้มากๆเลยนะ เพราะว่า skill จะแรงขึ้น พลังต่างๆก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ในวงแหวนแรกเนี่ยมันจะตันที่ 423 ปีนะครับ ซึ่งระบบของวงแหวนวิญญาณเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะทุกคน เราก็มาที่จำลองเนี่ย ถ้าเราไปเก็บวงแหวนต่างๆเนี่ยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ damage หรือว่าค่า status ต่างๆนะมันก็จะเพิ่มให้เราด้วยนะ จำลองตัวนี้อัปเกรดนี่ครับ เห็นไหมพอมันปลดล็อกเนี่ยเราก็จะได้ค่า status ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ status หลักด้วย นี่เพิ่มพลังขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ ส่วนพวกนี้เราต้องไปหาล่าเอานะ วิธีต่อไปนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยครับ สมุนไพร สมุนไพรตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มหามาแล้วก็มาใส่ได้นะครับ มันจะเพิ่มพลังให้กับตัวเราด้วยนะครับ พวก status ก็จะเพิ่มเช่นกันนะ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถทำได้ ต่อไปนะครับก็คือสหายหรือว่าคู่หูนั่นเองครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆอีกเช่นกัน เพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีเพื่อนนะครับในการร่วมต่อสู้นั่นเอง จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นครบทุกตัวนะ เพราะว่าทีมของเราเนี่ยถ้าเราจัดทีมดีเนี่ยเราก็จะเก่งเหมือนกันครับ อย่างสมมุติว่าผมจะอัพเลเวลตัวนี้ใช่ไหม ผมอัพไปปุ๊บ นี่มันก็บวกมาอีก 5,000 เลยนะทุกคน เห็นไหมว่ามันบวกเยอะมากๆนะครับที่เป็นคะแนนของเพื่อนนะ แต่ว่าคะแนนตัวละครหลักของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ อย่างผมจะทำแบบนี้นะครับ นี่มันก็เพิ่มมา 240 นะ พลังของสหายนะครับ แล้วก็พลังของตัวเราเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ นี่บวกมาอีก 300 พลังสหายนะครับ แล้วก็ปลดตัวนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของคู่หูหรือว่าสหายนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็คือระบบนี้เลยครับการ์ดวิญญาณ ซึ่งการ์ดวิญญาณเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นด้วยการ์ดทั้งหมดนะครับ เพราะการ์ดทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ status พิเศษด้วยนะครับ เป็น status สีม่วงๆตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของวงตรงนี้ถ้าเราใส่ในระดับที่การ์ดเขาต้องการเนี่ยเราก็จะได้ status พิเศษตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างสมมุติว่าของผมนะตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็น SSR ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ status แบบนี้นะ แต่ว่าถ้าไม่หมดเนี่ยอย่างสมมุติว่านี้เนี่ยผมใส่ SSR ครบทุกอันเลย ยกเว้นช่องนี้นะครับเราก็จะได้แค่เท่านี้นะครับถ้าผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น SSR นะครับผมก็จะได้ status ที่เป็นของตรงนี้นะครับแล้วก็ได้คะแนนพลังเพิ่มขึ้นด้วย ต่อมานะครับก็คือการตีบวกทุกคนการตีบวกการ์ดเนี่ยเราจะได้ status แล้วก็คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับในส่วนของคะแนนแต่ว่า status เนี่ยได้แน่นๆนะครับได้เยอะเลยอ่ะแล้วก็ตีบวกเข้าไปอันนี้ก็ผมก็จะได้ damage critical เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ถนัดล่าวิญญาณบวกให้เป็น16ให้หมดเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมนะแล้วก็ไปที่คนดังโต้หลัวนะครับจากนั้นเนี่ยก็เลือกสักคนหนึ่งนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไปทำมิตรภาพด้วยนะครับพอเราเลือกแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าผมจะเลือกถังซานเนี่ยผมก็กดดูตรงนี้ได้นะหัวใจนะครับในแต่ละขั้นเนี่ยเรานะครับก็จะได้รับ status ที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างขั้นแรกเนี่ยพบปะนะครับก็จะได้ค่า HP นะครับบวกมา150ขั้นที่2เนี่ยก็จะได้โจมตีบวก30ในแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็จะได้รับคล้ายๆกันนะครับในของรางวัลอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเพิ่มนะครับแล้วก็อ๋อผมลืมอีกหนึ่งวิธีว่ะทุกคนนั่นก็คือวิธีสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าวิธีนี้มันจำเป็นสำหรับคนที่จะมีสำนักนะพอเข้ามาที่หน้าสำนักแล้วนะครับให้เราไปตรงฝึกสำนักนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราอัปเกรดนะพวกนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ status เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าผมจะอัพตัวเลเวล critical แล้วกันนะครับผมก็ฝึกซ้อมเลเวล1เนี่ยผมก็ไปพลังบวกเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ status เราก็ได้รับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เราอัพไปได้เรื่อยๆเลยแต่ถามว่าการที่เราจะอัพเนี่ยมันอัพยังไงนะครับก็คือนี่เลยไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีการที่เราเนี่ยจะได้รับมาตรงนี้เราก็ไปทำนะครับทำให้หมดเลยนะถ้าไหนทำได้ทำไปนะครับเพื่อจะเก็บตาตรงนี้เนี่ยมาไว้ใช้ในการอัพนะครับคือถ้าเราอัพไปเยอะๆเนี่ยเรานะครับมีความโหดที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่อย่างนี้เนี่ยตาผมหมดแล้วนะครับก็ลองดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะสามารถทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นได้นะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีทั้งหมดนะครับที่จะดันตัวละครของเราเนี่ยให้มันเก่งขึ้นนะถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามหาเทคนิคต่างๆนะครับเอามาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมไปรวบรวมมานะครับเล็กๆน้อยๆยังไงก็แบ่งๆกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ยผมก็ขอมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆได้ดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมขอเปิดให้ครบนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากได้2ตัวนี้นะเพื่อจะไปอัพแต่ว่าถ้าผมกดตรงนี้เนี่ยผมได้ตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนเนี่ยเป็นตัวการันตีเลยนะยังไงก็ได้ครับผมบอกเลยเห็นไหมผมพูดแล้ว <laughs> อุ้ยได้ EX ด้วยว่ะทุกคนครับ เราได้ EX ว่า นี่ ได้เป็นตัว EX ถนัดประลองอ่ะโอ้โหตัวนี้มันไอ้นี่ว่ะ โอเคครับนี่เราก็อัญเชิญต่อได้ ไปต่อ อีกที โอ้ย ให้หนูให้หนู 1,600ด้วยแต่ว่าบวก critical ว่ะ อันนั้นมัน EX อ่ะ บันทึกไว้ก่อนแล้วบันทึกไว้ก่อน โอเคครับครบแล้ว นี่ทีนี้เราก็มาเลือกนะโอ้โหแต่ว่าข้างบนนี่คะแนนมันดีกว่าเยอะเลยอ่ะอันนี้เราจะได้ถนัดประลองนะส่วนใหญ่อ๋อแต่ว่าผมก็ไปใช้ลงเอา EX แล้วกันยังไงก็ต้อง EX อ่ะ <laughs> แต่จริงๆนะผมใส่ตัวนี้ได้นะ Critical บวก3แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ ถนัดประลอง ถนัดประลองแล้วกัน SR มันอาจจะหาง่ายหน่อยไงไม่ได้ยากมาก ตัวนี้มันก็ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นเซตนี้ยืนยันการเลือกครับเนี่ย นะครับความสนุกมันอยู่การเปิดกาชาเนี่ยแหละฟรี1ครั้ง เรียบร้อย ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังไม่หมดเท่านี้เรายังเปิดได้อีกนะครับอีก10โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อันนี้ครับเราสามารถกดได้1ครั้ง เดี๋ยวนะ ถนัดล่าวิญญาณคือผมต้องการถนัดล่าวิญญาณไว้เพื่อที่เราเนี่ยไปล่าบอสจะมาอะไรเงี้ย มันจะง่าย ไหม ออกไหมโอ้โหไม่ออก หยาบจัด <laughs> โอเค อีก3มันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ไปดูกันสักหน่อยนะครับในการ์ดพลัง นี่เลย ครับที่ได้มาอีกเป็นตัว EX แล้ว ถนัดประลอง อันนี้เป็นสายซับใช่ไหม ดูก่อนนะโอเคต้องใส่ช่องนี้แหละ อันไหนที่ไม่ใช่ SR แท้ ก็เอาออกซะนะครับแล้วก็ไปใส่ตัว EX เข้าไปแบบนี้ เอาผมเอาออกผิดตัวเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขียวเขียว ตัวนี้เอาออกตัวนี้ออก ใส่ตัวนี้กลับมา โอเคเหมือนเดิม แล้วก็เอาตัวนี้มาตีบวกแล้วก็กลับคืนมา ตัวไหนอีกตัวนี้กลับคืนมา โอเค ทีนี้เราก็ไปอัพตัวนี้ครับ ไอ้ ได้เวล14ก็โหดขึ้นมาอีก1ระดับนะ มันต้องอย่างนี้ป่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ